สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ เจอกันกับแนวทางของน้องไก่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับฝากแนวทางดีๆ หวยลาวกับหวยฮานอย ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าชอบแนวทางของน้องไก่นะครับ ก็จัดไปแน่นๆ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ อยากรู้ว่านะครับ น้องไก่ฝากแนวทางอะไรให้พ่อแม่พี่น้องบ้างนะครับ วันนี้ก็ไปดูกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางหวยลาวกับหวยฮานอยวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ หวยลาวนะครับ สามตัวบนนะครับ น้องไก่จัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีเลขนะครับ 200 นะครับ แนวทางต่อไปนะครับ น้องไก่คือหนึ่งตัวนะครับ 201 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลขนะครับ 020 นะครับ กับ 002 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้ประมาณสี่แนวทางนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบนะครับก็จัดไปแน่นๆ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนแนวทางเลขสองตัวนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลข 20 กับนะครับ 21 ต่อไปนะครับ 01 กับ 02 นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นแนวทางดีๆ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ว่าชอบก็จัดไปแน่นๆ แนวทางต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ หวยฮานอยนะครับ หวยฮานอยนะครับ เลขสามตัวบนนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลข 601 นะครับ ต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่คือหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับ มีเลขนะครับ 602 นะครับ แนวทางต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลข 610 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ กลับนะครับ 620 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ส่วนแนวทางต่อไปนะครับ เลขสองตัวนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ น้องไก่จัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ มีเลขนะครับ 60 ครับ 62 นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ แนวทางต่อไปนะครับ น้องไก่จัดให้นะครับ มีเลข 10 ครับนะครับ 20 น้องไก่จัดให้ประมาณนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าชอบแนวทางของน้องไก่นะครับ ก็จัดไปแน่นๆ นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภ ถูกหวยร่ำรวยวันนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ